จนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวี ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง70 ปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิ ในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดินลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดินลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณ วรัตนาพงศ์นะครับเดือนเมษายนของใครหลายๆคนเป็นช่วงของสงกรานต์เดินทางออกไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดแต่ถ้าหากว่าย้อนมาดูในมิติเชิงวัฒนธรรมจะพบว่ามีหลายกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างมากครับอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่โรงละครเล็กของโรงละครแห่งชาติมีกิจกรรมที่นี่หลายอย่างที่น่าสนใจมากคนที่จะอธิบายให้เราฟังถึงความสำคัญของกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณวีระโรจน์พจนรัตน์ครับ รัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดือนเมษายนสำหรับคนไทยทั่วๆไปอาจจะรู้สึกว่ามีสงกรานต์มีวันครอบครัวมีวันผู้สูงอายุแต่จริงๆความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีมิติมากมายกิจกรรมของกระทรวงเองก็มีเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดือนเมษายนนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนมหามงคล
ครับ
นอกจากวันปีใหม่คือวันสงกรานต์แล้วนะครับก็จะเป็นวัน
ครับ
จะมีวันสำคัญก็คือวันอนุรักษ์มรดกไทยคือวันที่ 2 เมษายน
อืม ครับ
และก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ อืม
วันที่6นะครับทุกคนรู้ดีว่าเป็นวันจักรีนะครับเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับได้
วันจักรี ครับ
ปราบดาภิเษกเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่ง กรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็วันที่
ครับ
13 ถึง 15 นี่ก็เป็นช่วงของสงกรานต์
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยหลังจากนั้นวันที่ 21 นะครับก็จะเป็นวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้วปีนี้ก็จะครบรอบการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
อืม
235 ปีครับ
อย่างที่ท่านบอกว่าเป็นเดือนมหามงคลเพราะว่ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้นมากมายกิจกรรมอย่างเช่นวันอนุรักษ์ มรดกไทยวัฒนธรรมไทยก็มีกิจกรรมไปด้วยแล้ว
ก็มีกิจกรรมก็คือช่วงวันที่ 2 ที่ผ่านมานะครับก็จะมีกิจกรรมทั่วประเทศนะครับให้เกิดความตระหนักในเรื่องของ
ครับ
สำนึกในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมซึ่งจัดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดอย่างกรุงเทพนี่นะครับก็จะจัดที่
ครับ
โรงละครแห่งชาติมีการแสดงเรื่องแสดงโขนนะครับมีการแสดงเกี่ยวกับ
อ๋อ
ละครแล้วก็มีดนตรีนะครับก็จัดตั้งแต่2ถึง8ที่ผ่านมา
อืมเป็นมรดกที่คนไทยควรจะต้องช่วยกันรักษาเอาไว้อืม
ใช่ครับแล้วก็จะส่วนในต่างจังหวัดนี่นะครับก็จะมีกิจกรรมที่ ท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ หน่วยงานที่อยู่ในต่างจังหวัดก็พร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อ
ครับ
กระตุ้นนะครับให้ประชาชนได้ตระหนักแล้วก็รักในและหวงแหนในมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะครับ
อืมครับครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็คือช่วงวันที่5นะครับเราก็เริ่มเปิดงาน 235 ปีใต้ร่มพระบารมี
อืมครับ
นะครับวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเปิดไปเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา
อา ครับ
แล้วก็ให้สอดคล้องกับวันที่ 6 ที่เป็นวันจักรีด้วยนะครับ
อานั่น
กิจกรรมที่จัดเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีพิธีเปิดที่โรงละครแห่งชาตินี่ก็มีนิทรรศการนะครับ
คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์
ใช่ครับ และกิจกรรมนี้ก็จะเปิดตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึง 30 เมษายน
ตลอดทั้งเดือนเมษายน
ตลอดทั้งเดือนครับ
คุณผู้ชมสามารถมาชมได้ตลอดเวลาอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบริเวณรอบๆเหมือนที่เราเห็นอยู่ว่า
ใช่ครับ
มีสิ่งของล้ำค่าอยู่ในห้องนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆ
ครับก็จะมีต้นแบบตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ
ครับ
ปกติเราก็จะเห็นกันแต่ ในสิ่งพิมพ์
ครับ
นะครับคราวนี้เราจะได้เห็นของที่จัดทำแล้วก็จัดเก็บไว้
เห็นได้อย่างใกล้ชิดเลย
ใช่ครับ
มาสามารถมาดูได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับที่น่าสนใจที่แบบขาดไม่ได้เลยนะครับก็คิดว่า
ครับ
จะมีผ้าลายทองแผ่ลวดกันยาเรือ
ครับ
อันนี้เราเคยเห็นไหมเวลามีขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนี่ยนะครับ
ทางชลมารคครับ
บนเรือสุพรรณหงส์เนี่ยก็จะมีที่ประทับ
ครับ
ตรงนี้เราเรียกว่ากันยาเรือ
ครับ
แล้วผ้าที่มาจัดแสดงเนี่ยคือผ้าที่ประดับหลังคากันยาเรือพระที่นั่ง
อ๋อที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย
ใช่ครับอันนี้ก็จะเห็นแบบชัดๆเลยนะครับ
ครับครับครับนี่คือชิ้นหนึ่ง
และ ใช่ครับอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็จะเป็นบุษบกประดิษฐานไฟพระฤกษ์สร้างขึ้นในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13
ครับ
เมื่อปี 2541 ครับ
ครั้งนั้นคือการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นคนขอพระราชทาน
ขอพระราชทานนะครับ
อืม
แล้วก็ได้มีการอัญเชิญขบวนแห่ไฟพระฤกษ์แล้วก็ในการจัดครั้งนั้นเนี่ย ไฟพระฤกษ์นี่ก็ถือเป็นเกียรติของประเทศเจ้าภาพ
ครับ
และประเทศต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาด้วย
กิจกรรมที่นี่อย่างที่ท่านบอกไปตอนแรกว่ามีหลากหลายกิจกรรมมากซึ่งแต่ละกิจกรรมก็สามารถเปิดให้ประชาชนเข้ามาชมได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ตลอดเวลานะครับก็จะมีช่วงเวลาปิดเปิดนะครับก็นอกจากนั้นในวันที่5เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ
อืม ครับ
Night Museum ซึ่งเราก็เคยเปิดเป็นระยะระยะนะครับก็คือ
อืม ครับ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่ พระนครเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดในช่วงคืนจนถึง2
ครับ
ทุ่ม
อืม
ก็จะเปิดยาวไปจนถึง ตั้งแต่วันที่5ไปจนถึงวันที่30 เมษายนนะครับก็จะปิดเฉพาะช่วงวันจันทร์กับวันอังคาร
ครับ อืม
จากนั้นเนี่ย ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือช่วงวันที่ 20 นะครับถึง
ครับ
25 ก็จะเป็นช่วงที่เราฉลองกรุงจริงๆก็คือ
อา
235 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยกิจกรรมที่เราจัดเนี่ย
ครับ
ทุกปีเนี่ยจำได้ว่าเราจะจัดที่ท้องสนามหลวง
ปีที่แล้ว234ปีเราก็คุยกันเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง
คุยเรื่องนี้เราก็จัดที่ท้องสนามหลวงเป็นสถานที่จัดหลักแต่คราวนี้
ใช่ครับ ครับ
เราก็มาใช้สถานที่ที่อยู่บนเกาะรัตนโกสินทร์
ใกล้เคียงกัน
ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะเราก็จะจัดเป็นแบบในภายในแล้วก็มีทั้ง
อื ม
indoor แล้วก็ outdoor นะครับ
ครับ
อย่างที่ indoor เนี่ยเราก็จะมีทั้ง นอกจากโรงละครก็จะมีการแสดงอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วอาคารที่เราอยู่เนี่ยเราก็แสดง ต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยสถานที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์เช่นต้นว่า
ครับ
พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามนะครับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่อยู่ตรงเชิงสะพานผ่านฟ้าแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์หอศิลปะแห่งชาติของกรมศิลปากรที่อยู่ถนนเจ้าฟ้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นภายใน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น ภายนอกเลยที่เรียกว่า outdoor เนี่ย
ครับ
เมนหลักเลยก็คือลานคนเมืองซึ่ง ลานคนเมืองตรง
ที่ศาลาว่าการกทมเสาชิงช้า
ใช่ครับ ครับตรงนั้นก็จะมีที่จอดรถใต้ดินประมาณหลายร้อยคันก็จะสะดวก
อืม ครับ สะดวก
ใช่ครับแล้วตรงนั้นก็ยังมีวัดวาอารามโดยรอบด้วยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็บง ลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์นะครับก็คือลานตรงหัวถนนราชดำเนินนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีสวนสันติชัยปราการก็จะมีกิจกรรมแล้วตรงที่เป็น
โหหลายที่มาก
outdoor เนี่ยก็ต้องบอกว่า เราจะมีกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการแสดงแบบเหมาะสำหรับ outdoor ก็คือเรื่องของหุ่น
อื
นอกจากหุ่นไทยแล้วยังมีหุ่นจากประเทศอาเซียนเข้ามาร่วมจัดเฉลิมฉลองด้วยครับ
ม ครับผมกิจกรรมที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยเน้นว่า 20 ถึง 25 เมษายนคุณผู้ชมสามารถไปเลือกได้ว่าจะใช้วันไหนเวลาว่างวันไหนสามารถไปชมกิจกรรมต่างๆท่านรัฐมนตรีบอกว่ามีทั้ง
ใช่ครับ ใช่
indoor มีทั้ง outdoor และมีหลายจุดทั่วกรุงเทพเลยด้วยซ้ำไป
หลายจุดทั่วกรุงเทพก็คือแล้วก็จะมีวัดวาอารามที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็จะมีการจัด
อืม
ในเรื่องของ ไหว้พระ10 วัด
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของการ สวดมนต์
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่วัดโพเนี่ยที่วัดโพที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัด
ครับ
กิจกรรมที่เรียกว่าคือ ทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลให้บูรพกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในการมาชมกิจกรรมต่างๆที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นซึ่งมีหลากหลายมากจริงๆครับ
ครับก็จะบอกว่า อยากจะเชิญชวนแล้วก็อยากจะให้มาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบูรพกษัตริย์ จนตั้งแต่การที่1จนถึงรัชกาลที่10เนี่ยต้องบอกว่ารัชกาลที่1เนี่ยท่านได้ทำได้ทรงทำอะไรมากมายนะครับอย่างรัชกาลที่1ก็ท่านก็เราก็จะมีธีมในเรื่องของการแสดงเรื่องการสร้างบ้านแปลงเมือง
ครับ อืม เป็นจุดเริ่มต้นเลยอืม
จุดเริ่มต้นใช่ไหมรัชกาลที่2ท่านก็ทำเรื่องของวรรณกรรมแล้วก็ยุคนี้ก็จะเป็นยุคของฟูเฟื่องวรรณกรรม
ครับ
รัชกาลที่3เนี่ย จำได้ไหมเราเป็นเรื่องของ เลิศล้ำเศรษฐกิจก็คือท่านได้
อ๋อ การค้าการขายกับระหว่างประเทศเริ่มมีเข้ามา
ใช่ดีมากเลยนะครับแล้วรัชกาลที่4เนี่ยเราก็เริ่มมีเรื่องของต่างประเทศเข้ามาแล้ว
ครับ อืม
นะครับมี ชาติต่างๆในประเทศรอบบ้านเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเรื่องของ มีการแทรกแซงจากต่างชาติท่านก็ต้องนำเอาแนวคิดอารยะขึ้นมาพัฒนาประเทศ
อืม ครับ
แล้วรัชกาลที่5นี่ก็วัฒนะสู่สากลก็คือ
อืม
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นสากล
ครับ
มากยิ่งขึ้นส่วนรัชกาลที่6ก็คือมากล้นการศึกษาท
ครับ
ี่บอกว่าวัดวาอารามที่สร้างในสมัยต่างๆเนี่ย
รัชกาลที่ 6
ในการที่6เนี่ยท่านบอกว่าก็มาในเรื่องการศึกษามาสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อื ม ครับ
แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการศึกษารัชกาลที่7ก็ทุกคนทราบอยู่ก็คือประชาธิปไตยพระราชทานประชาธิปไตย
อา ครับ
รัชกาลที่8ยุคนี้เราก็ถือว่านำไทยสามัคคีรัชกาลที่9 นะครับก็คือท่านทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าท่านได้ มีคุณูปการต่อประเทศอย่างมากยุคนี้เราเรียกว่าบารมีพระเหนือเกล้าส่วนรัชกาลที่10เนี่ยก็คือทศมราชเจ้าขวัญพระทัย
อืม ครับ
ก็คือรัชกาลที่10ผู้เป็นขวัญใจของประชาชน
นะครับนั่นคือความหมายต่างๆที่จะเกิดขึ้นและกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นซึ่งสามารถชมได้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้นะครับเราได้ทราบแล้วว่ากิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเมษายนจะมีอะไรบ้างและคุณผู้ชมสามารถมาร่วมกิจกรรมมาชมได้ฟรีตลอดเวลานะครับวันนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับทั้งผมและท่านรัฐมนตรีลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุก